ชิ้นส่วนกลองมโหระทึก กลองมโหระทึก หนึ่งในหลักฐานสำคัญแสดงถึงการติดต่อกับชุมชนภายนอก ด้วยเป็นวัตถุทางวัฒนธรรมที่มีการใช้ในหลายกลุ่มชาติพันธุ์ของจีน และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเป็นเครื่องแสดงสถานภาพทางสังคมและเศรษฐกิจของบุคคล ใช้ตีส่งสัญญาณการสู้รบ ไปจนถึงใช้ในพิธีกรรมขอฝน และประกอบการรักษาแบบพื้นบ้าน เชื่อว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากตอนใต้ของจีน หรือวัฒนธรรมดองซอน บริเวณตอนเหนือของเวียดนาม โดยในคาบสมุทรภาคใต้ พบกลองมโหระทึกสำริดในแหล่งโบราณคดีต่างๆหลายใบ ทั้งนี้ลวดลายบนหน้ากลองเป็นรูปพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ คล้ายคลึงกับรูปแบบที่พบในพื้นที่อื่นๆ จึงกำหนดอายุสมัยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ หนึ่งถึงห้า